ชายวัย 54 เสียชีวิตบนรถไฟทับสะแก ไม่ชัดป่วยโควิด-19 ญาติฝังทันทีไม่นำศพกลับบ้าน ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายแพทย์สุริยะ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้แถลงข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยล่าสุดพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด-19 เพิ่ม 1 ราย ที่อำเภอหัวหิน นับเป็นผู้ป่วยติดเชื้อรายที่ 12 ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้ว สำหรับผู้ป่วยติดเชื้อรายที่ 12 นี้คือ นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษ อายุ 51 ปี ซึ่งเดินทางมาท่องเที่ยวที่อำเภอหัวหิน ทั้งนี้พบประวัติเป็นเพื่อนกับผู้ติดเชื้อรายที่ 3 ซึ่งเป็นชาวอังกฤษ อายุ 60 ปี ที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่อำเภอหัวหิน เมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2563 ก่อนมีอาการป่วย กระทั่งยืนยันตรวจพบเชื้อโควิด เมื่อวันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมา ขณะนี้พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชน มีอาการดีขึ้น และกำลังจะได้ออกจากโรงพยาบาลในวันนี้ ทั้งนี้เมื่อผู้ป่วยติดเชื้อรายที่ 12 ทราบว่าเป็นเพื่อนชาวอังกฤษติดเชื้อโควิด -19 จึงได้กักตัวอยู่ในห้องเพื่อสังเกตอาการทันที กระทั่งเริ่มมีอาการป่วยด้วยอาการไข้ต่ำๆ คัดจมูก น้ำมูกไหล เมื่อนับเวลาการสัมผัสเชื้อเกินเวลา 13 วัน ถึงเริ่มมีอาการจึงเดินทางมารักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชน และยืนยันผลตรวจพบเชื้อโควิด -19 โดยขณะนี้เจ้าหน้าที่ทีมควบคุมโรคสำนักงานสาธารณสุขประจวบคีรีขันธ์และสาธารณสุขอำเภอหัวหินกำลังติดตามผู้สัมผัสโรคกับผู้ป่วยรายที่ 12 ซึ่งมีความเสี่ยงสูงคือคนที่ขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง ที่นำผู้ป่วยรายนี้มาส่งโรงพยาบาล เพื่อสอบสวนโรคและกักตัว 14 วัน ส่วนพนักงานโรงแรมและเจ้าหน้าที่โรงแรมที่พักอาศัยของนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษมีความเสี่ยงต่ำแต่ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงทั้งหมดต้องกักตัว 14 วันเช่นเดียวกันสำหรับผู้ป่วยรายล่าสุดนี้จะมีกลุ่มเสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวังน้อยกว่ารายอื่นๆเพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาผู้ป่วยรายที่ 12 ได้เก็บตัวอยู่ในห้องพักทันทีที่รู้ว่าเพื่อนป่วยติดเชื้อโควิด -19 ที่ผ่านมาไม่ออกไปไหนใช้วิธีสั่งอาหารมารับประทานที่ห้องและทำความสะอาดห้องด้วยตัวเองซึ่งช่วยลดความเสี่ยงต่อบุคคลอื่นได้อย่างมากขณะที่มาตรการด้านสาธารณสุขของโรงแรมดังกล่าวถือว่าทำได้ดีมากพนักงานใส่หน้ากากอนามัยทุกคนวัดไข้พนักงานทุกวันและมีการทำความสะอาดฆ่าเชื้อตลอดเวลานอกจากนี้มีผู้ป่วยชาวมุสลิมเสียชีวิต1รายบนรถไฟขบวนรถด่วนที่ 37 บางซื่อสุไหงโกลกโบกี้ที่ 4 เลขนั่งที่ 28 ผู้เสียชีวิตคือนายอนันต์อายุ 57 ปีชาวจังหวัดนราธิวาสเดินทางกลับจากทำธุรกิจที่ประเทศปากีสถานซึ่งเป็นประเทศกลุ่มเสี่ยงถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและเดินทางต่อที่สถานีรถไฟบางซื่อซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงการแพร่ระบาดทั้งนี้ระหว่างทางสถานีรถไฟหัวหินมีอาการเป็นลมเพื่อสอบประวัติพบว่าเป็นเบาหวานกระทั่งนายสถานีมาพบอีกครั้งผู้ป่วยเสียชีวิตแล้วที่สถานีรถไฟทับสะแก จึงแจ้งโรงพยาบาลเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนของวันที่ 30 มีนาคม ทางทีมโรงพยาบาลทับสแกได้ลงพื้นที่เพื่อเก็บตัวอย่างสารคัดหลั่งในโพรงจมูก ตรวจหาเชื้อโรคโควิด-19 จากนั้นนำร่างผู้เสียชีวิตใส่ถุงซิปล็อก 3 ชั้น ก่อนจะประสานภรรยาที่จังหวัดนราธิวาสเพื่อดำเนินการต่อตามประกาศของรัฐบาล ให้ดำเนินการป้องกันการติดเชื้อโรคโควิดสำหรับผู้เสียชีวิตที่สงสัยว่าติดเชื้อ ซึ่งทางญาติตัดสินใจประกอบพิธีทางศาสนาอิสลาม โดยนำร่างฝังที่อำเภอทับสแก โดยขุดหลุมฝัง 2 เมตร มีการโรยปูนขาว 1 ครั้ง ก่อนนำร่างมาไว้กลบหลุม แล้วโรยปูนขาวอีกชั้น แล้วถึงกลบด้วยดินสูง 2 เมตรเหมือนเดิม